ทักทายครับ วันนี้พามาชมงานหน้างานแบบ จะโหดสัตว์แบบนี้เลยครับ ร้อนมาก วันนี้ มาตรวจงานบ้าน พูลวิลล่า สี่นอนสี่น้ำพร้อมอ่างจากุซี่ ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วลูกค้าสั่งงานเพิ่มนะคะ มีสไลเดอร์ทุกหลัง ทางนี้ก็จะน่ารักน่ารักหน่อย ใน loft ทะมึนทะมึน ติดตามได้นะคะ แนวคิดบ้านพูหลังนี้ก็ประมาณ สนุกเรียบง่าย มาเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิต จริงๆในห้องในบ้านแบบนี้ ด้านในก็มีการเตรียม เครื่องเสียงคาราโอเกะ ตู้เย็น โซฟา โต๊ะพูล โต๊ะพูลต้องมีทุกบ้านนะคะ พร้อมหมดแล้ว ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณการติดตาม